E F M on T V. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ชัวร์อยู่แล้วค่ะ
มั่วนิ่มแล้ว
เอาละครับก่อนจะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับมีหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับคนชอบท่องเที่ยวมาฝากกันด้วยครับ
ใช่ครับ
นั่นคือดาสดาแกลลี่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของปราจีนบุรีนั่นเองครับเขาจัดงานเทศกาลดอกไม้ในเรือนกระจกสุดยิ่งใหญ่ประจำปี
อืม
พอไปปั๊บเนี่ยจะได้พบกับพันไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยากในประเทศไทยนะ
อืม
แล้วก็มีประติมากรรมดอกไม้สุดเวอร์วังอลังการจากนักจัดดอกไม้ฝีมือต้นๆของเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศภายใต้แนวคิด When the Flower Says นั่นเอง
อ่า นะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับจะได้พบกับการแสดงดนตรีในสวนดอกไม้ ทุกวันหยุดมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังในเดือนมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์ด้วยอืม
นอกจากนั้นยังมีนิทรรศการ Electric Flower Show ครับการแสดงดอกไม้ประกอบแสงสีเสียงในห้องมืดครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เพลิดเพลินกับฟาร์มทัวร์ที่จะพาทุกท่านนั่งรถรางเข้าไปชมทัศนียภาพจากมุมสูงของดินแดนดาษดานั่นเองครับ
ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแสดงน้ำพุเต้นระบำประกอบแสงสีเสียงแบบเต็มรูปแบบที่ส่งตรงมาไกลจากสหรัฐอเมริกาเลยอืม
ถูกต้องงานเทศกาลดอกไม้เมืองหนาวประจำปี The Flower Sense Resort เขาใหญ่นะครับจัดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคม ถึง หนึ่ง มีนาคม ห้าแปด นะครับจังหวัดปราจีนบุรีก่อนทางขึ้นเขาใหญ่
อืม ครับ
ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ห้า แปด ห้า เว็บไซต์ก็ได้นะครับ dasda happiness dot com แล้วก็เว็บไซต์ facebook dot com slash dasdaflower นั่นเองนะครับ
อืมเนาะ ช่วงปลายปีแบบนี้ก็นี่แหละไปเที่ยวชมดอกไม้อากาศเย็นๆเนาะ
ใช่แล้วนะจ๊ะอ่ะมาปิดเบรกสุดท้ายกับความบันเทิงของเรากันดีกว่านะครับเรื่องราวที่เกริ่นไปละของสาวแก้วจริญญาครับที่หลังจากเลิกรากันไปกับพี่ป้องณวัฒน์
อืม ครับ ครับ
ก็มีข่าวกับหนุ่มๆเร่มาขายขนมจีบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับเรียกว่าขายดิบขายดีอย่างคนล่าสุดที่เพิ่งเลิกกันไปเนี่ยก็คุณคุณเอ
อืม ผู้บริหาร ผู้บริหารเออใช่
เออผู้บริหารคุณเอพี่เอนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวกับไอ้หนุ่มหนุ่มอีกคนหนึ่งนั่นคือคุณอัคอัครรัตน์ เพราะว่าลงรูปคู่บ่อยบ่อย
อืม นักแสดงหนุ่มไฟแรง
ถูกแล้วก็ยังเมาต่อกันอีกว่าหนุ่มอักเนี่ยเป็นแฟนเก่าเพื่อนหวังเคลมต่อเพื่อนหรือเปล่าแถมยังชอบไปไหนมาไหนกันสองคนด้วยสรุปความสัมพันธ์คืออะไรเดี๋ยวต้องให้เขาบอกกันหน่อย
ครับ อา โอ้ตาย ๆๆ ครับ อืม แล้วก็พ่อค้าขายขนมจีบไม่ได้มีคนเดียว ช่วงนี้เธอเนื้อหอมมาก ๆ นะคุณแก้ว เพราะว่าก็มีหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์ก็ขยันทำแต้มทำคะแนนเหมือนกัน
จ้า
แอบกระหนุงกระหนิงหวานฉ่ำกันตลอด
อืม
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าหนุ่มเชนเนี่ยเพิ่งเลิกรากับแฟนสาวนอกวงการไปหมาดๆอีกด้วยอืม
คุณพระคุณเจ้าหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าแก้วเนี่ยจะเป็นคนแอบซุ่มระเบิดขาเตียง
หรอ
เขาเลยเลิกกันไงเธอ
ดูสิเนี่ยไว้ผมยาวใส่กระโปรงเห็นไหม
แต่ฉันพูดเลยว่านางสวย
ขาย ขายดีไปเลยเนาะ
แต่ก่อนนางลุคทอมบอยแล้วพอนางมาสวยใสปุ๊บนะโอ้ตายขายดี
ใช่ใช่ใช่
ชาวบ้านประชาชีอย่างเราก็อยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยแก้วเนี่ยยังได้ติดต่อกับพี่ป้องณวัฒน์อยู่หรือเปล่าความสัมพันธ์ที่มีคนเมาส์มาเหมือนกันว่าเหมือนจะ
อืม
return return อยู่เนี้ย
มีคุยกันบ้าง
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเราต้องให้แก้ว confirm กันนะครับอ่ะโอเคเชิญทั้งหมดทั้งปวงนี้แก้วจ๋าเคลียร์หน่อยจ้า
พี่อักเนี่ยคือความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ เพราะว่าพี่อักเป็นเอ่อแฟนเก่าเพื่อนหนูค่ะ ใช่แฟนเก่าของเพื่อนหนูก็เลยแบบว่ารู้จักกันได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นพี่เดินน้องกัน ไม่ได้แบบว่าสนิทกันมากขนาดนั้น ไม่ได้บอกว่าไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนไม่มีค่ะ คือก็จะไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆ โอ๊ยไม่นะ คือเรากับเพื่อนเราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรค่ะ ใช่
แสดงว่าเราเคลียร์กับเพื่อนเรียบร้อยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ กับพี่เชนกับพี่เชนก็ไม่มีอะไรเหมือนกันค่ะ คือเราก็บริสุทธิ์ใจของเราทั้งคู่ที่จะไปไหนมาไหนด้วยกัน คือเราก็เหมือนเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากกว่าค่ะ ซีเรียสตรงที่คนมองว่าหนูเป็นมือที่สามมากกว่าค่ะ คืออันนี้หนูก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน หนูก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ค่อนข้างไม่แฟร์ที่แบบเราไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ตั้งแต่เอ่อเลิกกับพี่ป้องมาเนี่ยหนูก็ไม่ได้มีใครเลยค่ะ คือทุกคนหนูคิดว่ามันก็ต้องมีการศึกษากันก่อนที่จะเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่หนูไม่เคยคบใครหลังจากนั้นเลยค่ะใช่
อย่างพี่เชนนี่ถือว่าได้ศึกษาไหมคะแก้ว
ไม่ค่ะไม่ เรียกว่าเป็นพี่น้องสนิทกันมากกว่า ก็ขอบคุณแล้วกันนะคะ ที่นึกถึง แต่ว่าเอ้ยหนูก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น จริง ๆ คือหนูเหมือนหนูเป็นคน friendly มากกว่าค่ะ คือเป็นคนลุยๆ เป็นผู้หญิงที่แบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบว่าสนิทกับคนง่าย คนก็อาจจะมองผิดไปหรือเข้าใจผิดอะไรบ้าง
อืมนะครับมาต่อที่อีกหนึ่งข่าวเลยดีกว่านะจ๊ะอย่างรวดเร็วเพราะมีข่าวมาวงในมานี่
ใช่
ได้ดูพราวหรือเปล่า
ได้ดูได้ดูแล้วก็ล่าสุดนี่ใครที่เป็นแฟนคลับอีเจี๊ยบเรียบด่วน
ใครอ่ะ
ใครอยากรู้เผือกเรื่องดาราเข้าไปในอันนี้
ทำไม
เพราะข่าวเนี้ยมาจากเจี๊ยบเรียบด่วน
เจี๊ยบเรียบด่วนเซตมา
รู้หมดทุกเรื่อง
เขาเมามาคุณพระคุณเจ้าบอกว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยสะบั้นรักกับแอมพิธานเป็นรอบที่สามแล้ว
อืม เออ
เนื่องจากว่านะคุณอ้ำเนี่ยอาจจะติด character จากละครพราวแล้วก็ไปวีนเหวี่ยงระเบิดอารมณ์บ่อยๆจนฝ่ายชายเนี่ย
อ่า ทนไม่ได้ทนไม่ได้เลยจนเขาบอกว่ามีข่าวมาว่าฝ่ายชายเนี่ยกลับไปหาแฟนเก่าเลยนะ
อดรนทนไม่ได้ ว้ายทำจริงแต่ว่าล่าสุดกว่านั้น
เออ ทำไม
เขาก็กลับมาคืนดีกันละ
เอาเหรอ
เคลียร์กันละ
เออเคลียร์กันเคลียร์กัน
แล้วนอกจากเคลียร์กันแล้วเนี่ยนะยังจับมือกันแน่นแน่นควงกันไปดูฤกษ์แต่งงานซึ่งหมอดูคนนี้เนี่ยเป็นหมอดูคนเดียวกับคุณนาเดียนิมิตวานิช
ครับ
เขาบอกว่าได้ฤกษ์มาแล้วก็คือปีหน้าแต่จะเป็นเดือนไหนวันไหนเนี่ยเขายังไม่บอกมา
เออแต่ก็ดูเป็นเขาเหมาะกันแล้วนะคู่เนี้ยถ้าจะแต่งก็โอเคเลย
เอาจริงๆ
คุณแอมพิธานกับคุณอ้ำเนี่ย
เขาโอเคมากเป็นคู่ที่เคมีลงตัวมากๆอ๋องเอาใจช่วยพี่อ้ำนะครับ
อืม นะครับ อ่ากับอีกคู่นี้ แยกย้ายเรียบร้อย
ใครกับใคร
คุณเอชลีกับสามีของเขาคุณมดฉัตรชัยที่เมื่อแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
อืม
เขาบอกว่า แม้ว่าคุณมดเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับลูกสาวคุณเออย่างน้องเอวีแต่สาเหตุการเลิกลาครั้งนี้เนี่ยพี่เอนะครับได้มีการบอกว่าทะเลาะกันบ่อยเกินไป
ฮะ ครับ
ซึ่งตนเนี่ยก็จะย้ายออกจากบ้านคุณมดฉัตรชัยให้เร็วที่สุดในเร็วๆนี้
อืม เนาะ
และจะจดทะเบียนหย่าในอาทิตย์หน้าพี่เอเนี่ยโฟนอินกับหลายรายการมากแต่พ่อรายการเราโทรไปเนี่ยนะพี่เอดันป่วยเสียก่อน
อ่า ใช เฮ้ยโอ้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
<coughs> อืมอืม
พี่เอเซดแดดเหรอ
ไม่ไหว
ไม่สบายอย่างนี้ใช่ไหม
อืมเหมือนไม่ได้ติดคอ
โอ้ happy
อืมนะฮะ
นะครับไม่เป็นไรเราเอามาอัปเดตแล้วนะครับพี่เอครับเอาใจช่วยพี่เอด้วยนะจ๊ะอ่ะก่อนจากการมีหนึ่งเรื่องฝากไว้นะครับกับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัล
ใช่นะฮะ อืมอ่ะ
GMM Z Season นั่นเองกล่องนี้เนี่ยฟังก์ชันครบไม่ว่าจะเป็นความคมชัดระดับ Full เอช ดี
ครับ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หนึ่งพันแปดสิบ พีนะ
อืม
Multiplayer ดูภาพดูหนังฟังเพลงด้วย ยู เอส บี ได้ด้วยมีกุญปุ่มกดหน้าเครื่องสามารถใช้งานได้แม้รีโมทเนี่ยน้องหมาคาบไปซ่อนเราไม่มีรีโมทเราก็เปิดปุ่มได้รูปทรงสวยงามทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนมีรสนิยมเช่นคุณและพวกเรา
ครับ อืม เออ ใช่ครับราคาไม่แพง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นหรือว่าใช้คูปองจากกสทช.เป็นส่วนลดในการแลกซื้อสินค้าก็ได้นะครับจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็ที่สำคัญรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ซื้อได้อืม
ใช่แล้วอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเลยล็อกเลข call center ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก เก้า แปด และที่สำคัญฟรีเสาอากาศดิจิตอลทีวีความเร็ว ยี่สิบห้า เดซิเบลด้วยนะจ๊ะเรียกว่าแรงมากๆเลยนะครับเอาล่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณทุกการติดตามด้วยแซ่บมากๆเลยนะครับติดตามได้ใหม่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มที่นี่นะครับ
อืม ใช่
EFM on ที วี ทาง gmm Channel นะคร
ครับวันันี้หมดเวลาลงแล้วซันเดย์แล้วก็พี่อ๋องอ๋องต้องลากันไปก่อนนะฮะ
บ ไปแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ